คุณกำลังหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหมต้องนี่เลย OverTopup ฮะร้านเติมเกมคุณภาพที่มีเกมต่างๆให้เติมเยอะแยะมากมายแอดมินบริการรวดเร็วฉับไวสำหรับแฟนๆ EAFC ก็มีบริการเติม FC Point ในราคาสุดคุ้มหากสนใจลิงก์อยู่ที่ด้านล่างเลยครับผมบริการเติม FC Point ของ FC 26 ก็มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมอย่าลืมไปใช้บริการกันที่ OverTopup ครับโอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับเพราะผมอะ SacrificeGamer เจ้าเก่าเจ้าเดิมเลยครับและคุณกำลังอยู่กับเกม Inazuma Eleven ในโหมด Chronicle นะครับผม part ที่7ซีซั่นที่2ครับและก่อนที่รับชมอย่าลืมมาช่วยกดไลค์กดแชร์กด sub พาช่องผมไปถึง 30,000 sub กันด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กันเยอะๆเลยนะครับผมนะใน part นี้นะครับคุณผู้ชมมาครับเรามาลุยกันต่อเลยดีกว่านะครับตอนนี้ฮะในส่วนของโรงเรียนแอเรียก็ใกล้จะจบเข้ามากันทุกทีแล้วนะครับคุณผู้ชมอีกไม่กี่อันก็ใกล้จะจบแล้วอีกไม่กี่ part เท่านั้นก็จะมาจบกันตรงนี้แล้วนะครับมาเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อเลยดีกว่าครับผมวันนี้ฮะเกมแรกครับผมเราจะต้องไปเจอกับ Advanced Epsilon ครับก็จะเป็นไงไปลุยกันเลยดีกว่าครับผมว่าจะชนะหรือเปล่าครับมาเอาครับผู้ชม Advanced Epsilon ครับผมทุกคนก็จะกลายเป็นตาแดงกันหมดเลยนะครับผมนะดูท่าน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับผมเป็นกุ้งยิงนะครับพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ มากันอีกแล้ว ว่าไงพี่ตาแดง
我々はパワーアップし、
เอาละพวกเราไปเพิ่มพลังกันมาละ
イプシロン改となっ
และก็มาเพื่อที่จะจัดการกับไรมง
我々は
ジェネシスの命令か。
เป็นคำสั่งของเจเนซิสงั้นเหรอ
命令ではない。
ไม่ใช่เจเนซิส
デザーム様と
แต่ว่าเป็นพวกเรา
我らイプシロン改の意志だ。
เดซามและก็ทีมของพวกเรานั่นเองแล้วก็พวกเรานี่พังทลายโรงเรียนรอบๆนี้ไปหมดแล้ว
じながら
แล้วก็ถึงเวลาแล้วที่เราจะจัดการพวกนายต่อไรมง
お前たちライモンを倒す。
โรงเรียนแอเรียงั้นเหรอโอ้พวกนั้นแม่งบ้าดีนะเนี่ย
面白え。俺も力を貸すぜ。
เอาละฉันจะเข้าด้วยแล้วกัน
あんな宇宙人どもに
มา เราไปลุยไปด้วยกันดีกว่า
でかい顔させとくわけにはいかねえ。
津波、
สึนามิขอบคุณมากเลย
ありがとな。よしみんな、
เอาล่ะพวกเรา
今日こそ
ไปวันนี้พวกเราอะ
あいつらとの決着をつけるんだ。
ต้องลุยต้องจัดการให้ได้ โอเคลุย
それにお前も
เฮ้ย นาย
興味あるんじゃないか。
จะเอาด้วยหรือเปล่าเนี่ยฮะเฮ้ยเนี่ยมาแล้วโกเอนจิกลับมาแล้ว
見るだけなら迷惑はかからないだろ。
ดูอยู่อย่างเดียวมันเจ็บปวดนะรู้หรือเปล่า
注目の一戦、
มาครับผมเตรียมตัวลุยกันเลยดีกว่าครับผมมา
間もなく開始となります。
Advanced Epsilon ครับ ไปครับคุณผู้ชมมาฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับผมเตรียมตัวลุยกันเลยดีกว่าฮะ ดูดิฮะตาแดงมันโกรธใครมา
さあ前半戦の開始です。
เอาละครับคุณผู้ชมฮะลุยกันเลยดีกว่าครับ quest แรกครับผมต้อง focus battle ก่อนครับไปฮะได้เลยจัดไป มา โอ้โหเรียบร้อยกระจุยอีกแล้ว และมาอีกแล้วคุณผู้ชมฮะ
ゼルにボールが渡った。
เอาละเซลได้บอลแล้วที่เรียบร้อย
まずはイプシロン改が攻 め上が
Advanced Epsilon แล้วกำลังจะบุกแล้วมา
行くぜじいちゃん、
คุณปู
究極奥義。
มาแล้วท่าของคุณปู่ครับ กระจุยอีกแล้ว เอาละคุณผู้ชมโอ้โหไกลอาเบะครับ
る。ガイアブレイ
กันทันไหมกันทันอยู่ได้อยู่โอเค เดวินฟอร์ได้หรือเปล่ากระจุยกูว่าแล้วตามเนื้อเรื่อง มา Fist of
正義の
Justice ไปเลย วู้ฮู้ได้เว้ยมาเด้
この手応え、
โอ้โหพลังนี้มัน
さすが究極奥義だ。
สุดยอดเลย
これさえあればヒロと、
กูสามารถหยุดได้แน่ท่านี้
いやジェネシスだ。
เราได้เวลาที่จะต้องเอาคืนจังหวะนี้เอาคืนได้สวยแล้วก็จ่ายบอลต่อที่ฟุบคีครับสวยฮะ
お前だ。
เอานายอะยิงมา
お前が打ってこい。
โอเคนั่นแหละแผนของฉันแหละถึงกูจะไม่
初めからそのつもりさ。
perfect
完璧にならなきゃ
แต่กูจะจัดให้
ここにいる意味がねえんだ。
ที่ตรงนี้แหละ
吹雪、お前が2つの人格で悩んでいるのは分かってる。
ฟุบคิ ฉันรู้ว่านายมีวิญญาณนั้นอยู่ข้างในตัว
でもお前のことを決められるのは
แต่นายเป็นคนเดียวที่จะเป็นกองหน้า
お前だけなんだ。
みんなが求めるのはこの俺、
เอาละพวกเขาต้องการฉัน
敦也のフォワードとしての力なんだ。
เอาละเตรียมตัวฮะ
シュートを決めてやる。吹き荒れの
เอาละเอเทโนบิซัส ไหวป่ะโอ้ยเฮียแม่งรับแบบไม่ต้องใช้ท่าเฮียเลยว่ะ
楽しみにしていたが、この程度とはな。
โอ้โหฉันหวังไว้สูงมากกว่านี้นะแต่ตอนนี้นายทำได้แค่นี้เองงั้นเหรอ
お前はもう必要ない。
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
必要ない。シローとしても必要ない。
ฉันไม่ได้เป็นที่ต้องการอีกแล้ว
敦也としても必要ない。
ไม่ใช่อสุยะด้วยงั้นเหรอ จิบหายละ งั้นพวกเรา
僕は、俺は。
เป็นใครกันวะเนี่ย เฮ้ยเอาว่ะอะไรวะเนี่ยเอาซึมไปแล้วแตกสลายเอือเรียบร้อย
吹雪
ฟูบุคิ
選手交代。
เอาเปลี่ยนตัว
吹雪、見ていてくれ。
ฟูบุคิ
俺たちみんなで
ดูนี่นะ
お前の分まで戦い抜く。
นี่แหละหลังจากนี้เราจะเตะตูดให้ดูเตะตูดเอเลียให้ดีวะมาจัดไป เอาละครับเราเมงาเน่เข้ามาแทนครับผมคุณผู้ชม
さあスローインで試合再開です。
ไปครับแล้วเมงาเน่บอกเดี๋ยวกูจัดให้ก็มาดิวะ
相手陣内に深く攻め込む。
出てあげましょう。
Spectacle Clash ไปเลย มาดิมา โอ้โหเจอวอร์โพเข้าไปครับ เอาละต่อกันที่ครึ่งหลังครับผม
さあ後半戦のスタートです。
เราต้องทวินบูใช้คิโดครับผมได้เลยจัดไปครับ
任せてか。
มา
ヒロ
เฮ้ย
甘いな。
โดนก่อนแล้วมั้งเนี่ยดูท่า เฮ้ยเข้าได้ครับผมพาวชาร์จได้ไปครับ ลุยสวยงาม
ヒロナイスプレーだ。
ไปครับแล้วบอลจากนี้ต้องคู่ประสานครับมา
見せてやろう。
ไปครับ คู่ประสาน ไปเลยจังหวะนี้ไม่รู้ว่าจะได้ขนาดไหนครับ
アームホー
คือท่ามันโหดจริงๆฮะ โอ้โหชิว แล้วก็มาผมนี่ฮะ The Phoenix
フェニックス。
ลุยต่อเนื่องครับผม
アームホー。
วอโมอีกแล้ว อะไรวะเนี่ยโอ้โห
今ライモンに必要なのは
เฮ้ย ตอนนี้ไลมองอ่ะต้องการเอสแล้ว
エースストライカー。強烈なシュートを打てるだけじゃない。
ไม่มีใครที่จะมีพลังนี้อีกแล้วอ่ะ
チームが一番大変な時に頼りになる。
เอาหน่อยโกนจีเอาหน่อย
やはりこの程度か。
เอาล่ะถึง limit แล้วสินะ
もはやお前たちのシュートに興味はない。
ไม่มีใครที่จะยิงฉันได้อีกแล้วไปมานี่
私とフォワードのゼロ。
มาเปลี่ยนกันกูจะเป็นกองหน้าแทนละเรียบร้อยฮะสับแล้วฮะ
デザームがフォワードに？
เดซามจะขึ้นมาบุกแล้วงั้นเหรอ
覚悟はいいか。
เอาละ
この私が
และฉันจะทำลาย Fist of Justice ให้ดู
正義の手。
โอ้เอาแล้วเว้ย
突破された。
และบอลมาต่อจากที่เดซามครับ โอ้ย กลุ่มเนียครับผม มาแล้วท่ามึงเท่จัดท่ามึงเท่จัด Fist of Justice ว่าไม่รอดชัวร์ กระจุยนั่นไงเต็มหน้า แต่ยังมีนี่วะสึนามิอยู่นี่นี่ไงเป็นไงละมึง และยังมาอีกรอบครับโอ้โหอย่าบอกนะ มึงกรุงเนียอีกแล้วโอ้โหบุกเดือดจังอ่ะ
究極奥義が未完成っていうのは
เอาละ
完成しないっていうことじゃない。
ถึงฉันจะยังขยับไม่สมบูรณ์เท่าไหร่แต่ก็ยังไงก็จะต้องทำ
ライオンの子供が大きくなるように
นี่ครับผมนะทุกครั้งที่
常に進化し続けるってことだ。
นั่นนะเราเติบโตขึ้นแล้วก็ level up มากขึ้นครับ นี่ไงท่าใหม่มาแล้ว Fist of Justice
行くぞ。
L2
正義の
ไปเลย วู้ฮู้ เอาไงเอาไงเล่า
ちょっ、
何？
อะไรวะเนี่ยพลังมากขึ้นงั้นเหรอ
パワーアップしただと。
これが
แน่นอนอยู่แล้วนี่แหละโคตรโหด
常に進化し続ける究極奥義。
Fist of Justice อะ เฮ้ มาแล้วมาแล้ว
あれは
นั่นมัน โอ้โหโคตรเท่พระเอกมาแล้ว
ゴーエンジ。
โกเอนจิ
待たせたな。
เฮ้ยขอโทษที่ให้รอ
いつもお前は
โอ้ย
遅いんだよ。
มาช้าเหลือเกินนะ
選手交代。
เปลี่ยนตัว
10番
เอาเบอร์ 10 สุยะโกเอนจิเข้า
ゴーエンジ修也が入ります。
มาโกเอนจิบอกดูกูจัดให้โดมอนบอกกูเอาบอลเลยจังหวะนี้ไปแล้วบอลไม่ได้โกเอนจิครับ โกเอนจิจังนี้ไปครับผมจังหวะนี้วิ่งขึ้นมาได้ครับ มาถอยไปน้องสวยโกเอนจิหลุดเดียวครับจังหวะนี้
さあシュートに持ち込めるか。
แล้วก็เตรียมตัวให้ดีมา
ファイヤートルネード。
อัคคีสลาตัน ไม่รอดบอกเลยไม่รอดกระจุย โดนนี่ไงล่ะมึง
入った。
まだまだ気を抜くな。ポジションチェンジだ。
1-0 เปลี่ยนตำแหน่ง
いいな。
ฉันจะกลับไปเป็นผู้สาตัวอีกครั้ง
私がキーパーに戻る。そして
เอาละ
お前らの全てを叩き壊す。
ส่งทุกอย่างมาที่ฉันเลยมา เอาละได้เวลาฮะใช้ให้กวนจิใช้ท่าใหม่ครับคุณผู้ชม
ゴール前に迫っていく。
นี่ครับ Fireball Storm ครับเตรียมตัว มา
爆熱
ไปเลย คุณผู้ชมรู้ชื่อท่าไทยบอกผมด้วยนะผมลืมแล้วท่าเนี้ย เอาไม่อยู่บอกเลยเอาไม่อยู่ เอาแล้วผมก็ใช้เดลสมัชเชอร์ครับผมจะอยู่หรือเปล่า ไม่อยู่เรียบร้อย
決まったな。
2-0นี่ไงพระเอกมาแล้ว
ゴエンジ、デザームからゴールを奪い取った。新しい必殺技
โอ้ โกนจิยิงผ่านเดซัมไปได้ สุดยอดเลยฮะท่าใหม่ของโกนจิ
爆熱ストームとともに
やった
เราทำได้แล้ว
ここで試合終了。
และก็หมดเวลาครับผมเรียบร้อยฮะ โอ้เสร็จทุก quest ครับผม ชนะสิครับรออะไร
おかえり、
ยินดีต้อนรับกลับนะโกเอนจิ
ゴーエンジ。
みんな。
ทุกคน
バカな。
เฮ้ยเหลือเชื่อฉันแพ้เหรอวะเนี่ย
私が負けただと。ありえぬ。
มันเป็นไปไม่ได้
我々はエイリア、
พวกเราคือโรงเรียนแอเรียพวกเราคือแอดวานซ์เอฟซิลอน
イプシロン下位なのだぞ。
試合が終われば敵も味方もない。
นี่คือโลกเมื่อแมตช์จบเราก็ต้องจับมือกัน
お前たちのしていることは許せないけど。
ครั้งต่อไปพวกเราจะชนะ
次は必ず勝つ。
อ่ะสงสัยไม่มีครั้งต่อไปแล้วดูท่า
バーン様、
เบิร์น
ガゼル様。
กับกาเซล
我々はエイリア学園マスターランクチーム。
พวกเราโรงเรียนแอเรียมาสเตอร์แรงทีม
君が遠藤か。
เอาแล้วผมพวกเรามาหาเอนโดครับผมนะ
新しい練習相手が見つかった。
เราเจอเป้าหมายต่อไปแล้วที่เรียบร้อย
今回の負けでイプシロンは完全に用済みだ。
เอฟซิลอนตอนนี้โดนทำลายไปแล้วแล้วก็เอฟซิลอนตอนนี้ไม่มีประโยชน์สำหรับเราอีกแล้ว
そんな、デザーム。
ไม่จริงนะเดซัม ถูกไปเรียบร้อย
遠藤守、君と戦える日を
เอนโด จะรอนายสักวัน
楽しみにしている。
พวกเราต้องการที่สู้กับนายเอาละครับผมแล้วก็ต่อไปครับผมนะเป็นทีมของเรานั่นเองครับผมนะที่จะต้องไปเจอกับ Advanced Epsilon บ้างนะครับผมลุยกันเลยดีกว่าครับโอเคครับเตรียมตัวลุยกันเลยดีกว่าวันนี้ก็สึนามิครับผมก็เข้าทีมเราแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมายืนประจำตำแหน่งกองหลังนั่นเองนะครับบอกเลยว่าสนุกแน่นอนนะครับจะเป็นไงไปลุยกันเลยดีกว่าครับ
勝利を手にするのは一体どちらか。
มาครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับผมลุยกัน มาฮะวันนี้สึนามิบอกเลยว่าพร้อมในตำแหน่งกองหลังครับเดือดเดือดแน่นอนเดี๋ยวเอาสึนามิบุกโชว์ แล้วบอลนี้ออกขวาไปเลยครับสวย
相手の動きを読んでいる。
และยิงไกลได้ครับผมเพราะว่าพร้อมอยู่แล้วครับ
乗ってきたぜ。
เอาแล้วไปโยนกดผิดครับผม
高円寺。
ได้เลยเอาโกนจีก่อนก็ได้ครับมา Maximum Fire
打った
ก็มาทักทายไปก่อนครับจังหวะนี้ลูกนี้เบาๆครับ ยังรับไม่ได้ยังรับไม่ได้บอลจากนี้มาที่คิโดครับมาอัพพลังหน่อยมาเพิ่มพลังหน่อยครับ
ナイスプレーだ。
สวยแล้วก็จ่ายมาต่อให้ที่ไทกะไทกะบอกจัดให้จังหวะนี้
ゴール前に迫っていく。これだね。
มา แพนกวินจักรพรรดิ ที่หนึ่ง ไปเลย
必殺シュート炸裂
โคตรแรงบอกเลยโคตรแรงโคตรแรงแตกเรียบร้อย
必殺の一撃だ。
1-0ครับผม แล้วบอลนี้สึนามิเอาไงฮะ ป้องกันได้อยู่แล้วป้องกันได้อยู่แล้วสึนามิ
津波、ここは防いだ。相手陣内に深く攻め込む。
เดือดอยู่แล้ว นี่ไงแล้วสึนามิบอกพร้อมอยู่แล้วฮะไป มา สึนามิ บูส ไปเลย
炸裂、
แรงจัดจะแค่ 400ก็เถอะคน
津波ブースト。
อุ้ยแตกเว้ยแตกเว้ย เรียบร้อยไอ้เหี้ยได้เฉย
なんと必殺だ。
สวยสึนามิ
やっぱノリだぜノリ。
เหี้ยโหดจัด นี่ไงแล้วสึนามิเจ้านี้เอาคืนให้เจ้านี้สึนามิเอาคืนให้ บอลโยนยาวมาต่อนนี้บอลมาที่ฟูบุกิครับ
吹雪切り込んだ。
ฟูบุกิบอกจังหวะนี้มา ไปครับ บูฟ เลเจนด์ ไปเลย
打った。
โอ้ยแรงแรงเวอร์แรงเวอร์บอกเลยแรงเวอร์
必殺シュー
หอมโหเอาไม่อยู่หรอก เรียบร้อยเต็มหน้าฮะ
決まった。
3-0
風になりなよ。
และบอลออกซ้ายมาครับจังหวะนี้โกนจิ
さあ、パスの先で競り合い。
เอาบอลเองครับลูกนี้ perfect สวย โกนจิบอกกูได้อยู่แล้วไปครับ เอาแล้วบอลเจ้าเนี้ยมา
ゴエンジ、どう攻めるのか。
หลบซ้ายครับผมเจ้านี้ Maximum Fire
ゴエンジ、ものすごいパワーだ。
โอ้บวกกันอย่างต่อเนื่องครับผมพลัง โอ้โดน gravitation กันไว้ก่อนครับ โอ้พลังเหลือครึ่งเดียวครับนิดเดียวครับเบาจัด บอลมาที่ฟูโดครับฟูโดเจ้านี้ก็ออกขวาได้ดิครับไปเดี๋ยวรออะไรฮะ
振り切った。さあ
แล้วก็ออกซ้ายมาที่โกนจิครับโกนจิจะได้เปิดโซน
後半終了目前。さあゴール前だ。
และถ้าไม้ตายครับผมมา Grand Fire
きたー、グランド
เอาไม่อยู่บอกเลยเอาไม่อยู่ แตก เรียบร้อย
ゴール。
4-0 ครับผม
ここで試合終了。
และก็หมดเวลาครับผม เรียบร้อยทีมเราใช้สกอร์ 4-0 ครับ แม่ฟอร์มดีกันอย่างต่อเนื่องจริงๆครับ เอาละครับคุณผู้ชมฮะและไฟเจอกับไฟครับผมนะโกเอนจิปะทะกับทางด้านของฝั่งตรงข้ามนะครับผมเรนแอเรียที่ใช้ไฟเช่นกันนะครับผมโพมิเนนครับพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมนะเกมสุดท้ายของคลิปนี้ครับและทีมของเราวันนี้ก็โกเอนจิฮะมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมยืนเป็นกองหน้าฮะพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยดีกว่าครับ
よう、
ไอ้
待ってたぜ。
หวังว่าจะรอไม่นานนะ
ライモンイレブン、
ไลโมเลเว่นศัตรูแม่คนต่อไปคือโพมิเนนนั่นเองเอาละพวกเราจะถล่มนาย
俺たちプロミネンスと勝負しろ。
これ以上
ได้เลยฮะจัดไปมา
サッカーを破壊の道具にさせるわけにはいかない。
ลุยเลยพร้อมลุยกันเสมอ
グレンの炎を見せてやる。
เอาล่ะแล้วฉันจะโชว์ให้เห็นถึงพลังของไฟได้เลยครับลุยฮะพร้อมมาได้เลยจัดไป
勝利を手にするのは一体どちらか。
มาครับผมเตรียมตัวฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะครับผม มา burn งั้นเหรอมาได้เสมอ เฮ้ยมาถึงเขาเอานั่นเลยว่ะเฮ้ยมาถึงเขาเอาเลยเว้ยเขาจะยิงเลยเว้ยเฮ้ย
行くぜ。
เอาล่ะได้เวลาเตรียมตัวให้ดี
グレンの炎で焼き尽くしてやる。
อุ้ยโอ้โหแม่งมันโกงตรงติดไฟนี่แหละไอ้เหี้ย มาแล้ว Atomic Flare โอ้โห ผ้ามันเท่เหลือเกินท่ามันแรงเหลือเกิน มา Fist of Justice L2 ไปเลย โอ้ยเต็มหน้าโดนอีกแล้วไอ้เหี้ย
止められない。
まだまだこれからだ。
มาถึงเป็นอะไรโดนซะแล้ว
これが格の違いってやつだ。
ไงล่ะ
くそ、
แม่งเอ้ย
これ以上点はやらない。
จะไม่ให้ยิงอีกครั้งนะ
アフロディ。
อัฟฟอร์ไดทรีมาไงเนี่ย
また会えたね、
เอาเราเจอกันอีกครั้งแล้วนะเอนโด
遠藤君。僕は戦うために来たんだ。
มาที่นี่เพื่อช่วยอ่ะ
君たちと共に
เราจะมาจัดโรงเรียนเอเลียด้วยกัน
何？
ฮะจริงเหรอ
激戦を続ける君たちの姿に湧き上がる闘志を抑えられなくな。
ฉันดูนายสู้หลายต่อหลายครั้งและตอนนี้ฉันยังมีไฟในการสู้บ้างแล้ว
僕はライモンの一員に加えてほしい。
นี่ครับฉันต้องการจะร่วมทีมไรมง
本気なんだな。
โอ้จริงปะเนี่ย
わかった。
จัดไป
その目に嘘。
ありがとう、
โอเคขอบคุณมากเอนโด
遠藤。
มาแล้วครับผมกองหน้าเพิ่มอีกคนนะจังหวะนี้ เอาลิกาออกผมส่งแอฟโฟดี้เข้ามาครับสวยและเราต้องใช้เพลาสวรรค์ครับผมไปครับบุกเข้าไป
ついてこられるかな。
ได้เลยและจะได้เห็นของพลัง
行くよ。
ของเทพมา
止められるかな。
เอ้ยเฮียโดน power block ได้ยังไงวะเนี่ย What the fuck bro
ここは突破できないか。
ヘブンズタイムが通じない。
เฮ้ย อะไรวะเนี่ยเพลาสวรรค์ใช้การไม่ได้งั้นเหรอ
ヒロ、これは読んでいたか。
ได้เลยจัดให้ครับผมแล้วก็ต่อไปครับเราจะต้องให้แอฟฟอร์ดี้ครับผมยิง บัญญัติเทวะครับจังหวะนี้มาหลบออกขวาได้สวยครับ
これはうまくかわしたぞ。
ก็จะมาแล้วจังหวะนี้มา
僕の力を見せてあげよう。
บัญญัติเทวะเวอร์ชันไรมงไปเลย
ゴッドノース。
เอาไงเอาไงน้องเอาไง เอาไงเรียบร้อยหืย 1-0ครับผม 1-1 ไม่ใช่ 1-0
決まったね。ゴッドノーズを
โอ้
神のアクアなしで決めたっす。
สุดยอด ต่อให้ไม่มีแอมโบเชียก็ยังยิงได้แรงขนาดนี้เหรอเนี่ย
最大の敵は最大の仲間になる。
โอ้ จากศัตรูสุดโหดกลายมาเป็นเพื่อนสุดเทพ
いいぞみんな。
ดีมากเลยทุกคน
このユニフォームを着れば気持ちは一つ。
ในชุดเนี้ยพวกเราแหละหัวใจเป็นหนึ่งเดียวกัน
みんなで同じゴールを目指すんだ。
ไป 1 ทีม1ประตู โอเคลุย โกเอนจิเจ้านี้ไปครับออกซ้ายมาได้อยู่แล้วมาลุยกันต่อเจ้านี้โกเอนจิชนเข้าไปแล้ว
ゴエンジ振り切った。ゴエンジ切り込んだ。
ไปครับแล้วก็ทักทายครับผมอัคคี
ファイヤートルネード。
สลาตัน โอ้ยเขากันได้ครับโอ้เขากันได้ครับผมคุณผู้ชมจังหวะนี้ ก็คือเบิร์นเอาครับ เป็นพันเลยฮะ แล้วบอลนี้มาที่คิโดครับ
さあゴール前だ。
คิโดบอกจังหวะนี้ก็ต้อง
見せてやろう。
อินาซุมะเบรกแล้วล่ะมา ไปครับผม
稲妻ブレイク。
คือลุย พลังมันแรงสุดพลังมันแรงสุดโดนแล้วล่ะไม่รอดหรอกน้อง คือกาจุย
入った。
2-0แล้วต่อที่ข้างหลังครับไม่มี quest อะไรแล้วนะครับผมน่าชนะอย่างเดียวครับ บอลนี้ออกซ้ายมาสวยงามครับผม และบอลมาที่แอฟโฟดี้ แอฟโฟดี้จะได้เข้ามาแล้วแล้วก็ต่อด้วยแล้วจะได้เล็ง
さあシュートに持ち込めるか。
僕の力を見せてあげよう。
มุมแล้วก็บัญญัติเทวะไปซะ
ゴッドノース。
ถล่มให้ยับบอกเลยถล่มให้ยับกดให้ยับ กดให้ยับ เรียบร้อย
決まった。
僕に見とれてしまったのかい？
3-1ครับผม บอลไหลมาต่อลูกนี้โดนตัดครับ
パスミスだ。
และคิโดบอกเดี๋ยวเอาคืนให้ครับ
ヒロ、うまくボールを奪った。ゴール前に迫っていく。
นี่ไม่มีปัญหา และคิโดบอกพร้อมอยู่แล้วมา
見せてやろう。
แพนกวิน
皇帝ペンギン。
จักรพรรดิ ที่2ไปเลย เราบุกอย่างต่อเนื่องฮะเราบุกอย่างต่อเนื่องเรียบร้อยกระจุย โดน
貫いた。
4-1ครับผม
おっと、
แล้วบอลตัดได้ครับบอลไหลมาต่อที่อิเจโนเซครับ
インターセプト。さあゴール前だ。
อิเจโนเซบอกมาไต่เปกัสซัสกันดีกว่าครับ ไหลอาชาสวรรค์ครับลุยกันเลย บอกเลยโคตรถล่มอ่ะโคตรถล่มอ่ะ ไม่เหลือไม่เหลือ กาจุยครับ
この勝負は譲らないよ。
5-1ครับ และก็หมดเวลาครับผม
試合終了。
ทีมตัวประกอบโดยแท้เลยครับผมมีเน้นมาทำไมเนี่ย
よし、
เอาละเรียบร้อยชนะแล้ว
やったぞ。
くそ、
เฮ้ยแม่งเอ้ย
こんな結果認めねえ。
ฉันไม่ยอมรับหรอกนะ
俺はこのままじゃ終わらねえ。
มันจะต้องไม่จบแบบนี้
俺の中の炎をかきたてたことを
พลังของไฟ มันต้องอยู่ในตัวฉัน
必ず後悔させ。
โอเคครับคุณผู้ชมฮะ part นี้เราก็จบกันไว้กันเป็นประมาณเท่านี้นะครับผมหวังว่าคุณผู้ชมจะชอบกันครับก่อนจะจากกันไปรบกวนนะช่วยกดไลค์กดแชร์กด sub เพื่อเป็นกำลังใจในการคลิปของช่อง SacrificeGamer ด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะและเดี๋ยวไว้พบใหม่ใน part หน้าครับผมเราก็ใกล้จะจบกันแล้วนะครับผมในศึกโรงเรียนแอเรียนะฝากติดตามกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันนะครับ